สงครามการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่มันเกิดขึ้นในขณะนี้เนี่ยมันไม่เหมือนกับจีโนไซด์ที่มันเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้เพราะว่าครั้งนี้ที่มันแตกต่างก็เพราะว่า มันถูกถ่ายทอดสดให้พวกเราเห็นกันชัดๆ จีโนไซด์หลายที่ในโลกที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราไม่ค่อยรับรู้ไม่ค่อยเห็นภาพเพียงแต่อ่านข่าวนะแต่ว่าวันนี้การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่เกิดขึ้นในดินแดนปาเลสไตน์มันถูกถ่ายทอดสดไปทั่วโลกผู้คนเห็นกันชัดๆแล้วสิ่งที่ผมเห็นในฐานะที่คนติดตามประเด็นปัญหาปาเลสไตน์และตะวันออกกลางเนี่ยนะก็คือว่าเราเคยแต่อ่านงานอ่านหนังสือเกี่ยวกับประเด็นปัญหาปาเลสไตน์ว่าในช่วงปี หนึ่งเก้าสี่แปด ตอนเกิดสงครามอาหรับอิสราเอลครั้งแรกเนี่ยชาวปาเลสไตน์ก็ถูกกระทำอย่างรุนแรงไม่รู้ว่ารุนแรงกว่านี้หรือเปล่าเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเราไม่เห็นภาพในขณะนั้นเนี่ยชาวปาเลสไตน์ถูกขับไล่ออกจากบ้านเมืองของตัวเอง เจ็ดแสนห้าหมื่น คนเรื่องในปี หนึ่งเก้าสี่แปด เนี่ยไม่มีใครถ่ายทอดสดเราไม่เห็นภาพเราไม่รู้ว่าขบวนการไซออนิสต์เนี่ยเขาทำอย่างไรเขาโหดร้ายอย่างไรแต่ที่เราทราบก็คือว่าคนปาเลสไตน์ เจ็ดแสนห้าหมื่น คนเนี่ยถูกขับไล่วิธีการในการขับไล่เนี่ยเราก็มองภาพไม่ค่อยออกอ่านแต่หนังสือแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยผมคิดว่าเราเห็นภาพชัดเจนแล้ววิธีการของไซออนิสต์เนี่ยก็คงจะไม่แตกต่างจากอดีตในวันนี้ไซออนิสต์ทำอย่างไรกับชาวปาเลสไตน์ในอดีตก็เหมือนกันนะวันนี้เราเห็นภาพชัดเจนว่าเขาทำอย่างไรในการขับไล่ชาวปาเลสไตน์ออกจากบ้านเรือนทำสงครามอย่างเงี้ยสงครามทุกครั้งที่ผ่านมานับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสี่แปด หนึ่งเก้าห้าหก หนึ่งเก้าหกเจ็ด หนึ่งเก้าเจ็ดสาม ต้องเรียกว่าเป็นสงครามที่มันไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่อิสราเอลเป็นคนริเริ่มขึ้นมาเพื่อที่จะนำไปสู่การขับไล่ชาวปาเลสไตน์เพื่อที่จะนำไปสู่การยึดครองดินแดน